โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่มีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ซึ่งพบบ่อยในฤดูฝนและฤดูหนาวของทุกปี เชื้อไข้หวัดใหญ่จะอยู่ในเสมหะ น้ำมูก และน้ำลายของผู้ป่วย ได้โดยการสัมผัสละอองฝอย การไอ และการจามของผู้ป่วยค่ะ อาการของไข้หวัดใหญ่มักจะรุนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่ธรรมดา และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ค่ะ เช่น ไซนัสอักเสบ หูชั้นกลางอักเสบ หลอดลมอักเสบ บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีอาการรุนแรงได้จากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ได้แก่เด็กเล็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี คนที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป หญิงมีครรภ์ ผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆ ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงคนอ้วนที่มีค่าดัชนีมวลกายตั้งแต่ ห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ วิธีป้องกันโรคติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัดเป็นเวลานานโดยไม่จำเป็นค่ะ ข้อ สอง ไม่คลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไข้หวัด หรือถ้าจำเป็นควรปิดปากและจมูกด้วยหน้ากากอนามัยค่ะ ข้อ สาม ไม่ควรใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นค่ะ ข้อ สี่ ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ และที่สำคัญควรสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโดยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปี โดยแนะนำให้ฉีดทั้งในกลุ่มเสี่ยงและในบุคคลทั่วไปด้วยค่ะ